ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับของเรื่องระบบย่อยอาหารเนาะหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับกระบวนการจัดหาอาหารต่างๆนะครับนี่ถ้าเราดูตามสไลด์เนาะเรื่องแรกที่เราเรียนกันไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการจัดหาอาหารของสิ่งมีชีวิตต่างๆใช่ไหมลูกมีรูปแบบการจัดหาอาหารของสิ่งมีชีวิตเนาะพูดถึงกระบวนการย่อยอาหารใช่ไหมครับว่ากระบวนการย่อยอาหารเนี่ยมีอย่างไรบ้างเนาะ ตำแหน่งการย่อยอาหารภายในภายนอกเซลล์นะครับทางเดินอาหารสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์อะไรต่างๆเนาะทีนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่การย่อยอาหารของคนนะครับซึ่งการย่อยอาหารของคนเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากที่ปากใช่ไหมลูกตรงบริเวณปากก็จะมีการย่อยอาหารแบบไหนนะเป็นการย่อยเชิงกลใช่ไหมครับโดยฟันแล้วก็มีการย่อยที่เป็นเชิงเคมีเนาะโดยเอนไซม์อะไมเลสก็คือย่อยตัวของแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลนะครับอันนี้ หลังจากนั้นนะครับอาหารก็จะผ่านตัวของคอหอยหลอดอาหารอะไรเข้าสู่กระเพาะอาหารเนาะตรงกระเพาะอาหารก็จะมีการย่อยเชิงเคมีนะครับที่เป็นการย่อยโปรตีนเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีการย่อยไขมันเล็กน้อยเนาะด้วยเอนไซม์ไลเปสแต่ว่าเอนไซม์ไลเปสเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับเนื่องจากว่าตัวของเอนไซม์ไลเปสเนี่ยจะต้องทำ เขาเรียกว่า เหมาะสมเนาะ ปริมาณ pH ที่เหมาะสมกับการทำงานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ pH ที่ค่อนข้างเป็นเบสนะครับแต่ว่าในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันมี pH อยู่ที่ประมาณ 1-2 ซึ่งมีความเป็นกรดสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวของไลเปสก็ทำงานได้น้อยลงแต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานเลยลูกมีการย่อยไขมันแต่ย่อยแค่นิดเดียวถูกต้องไหมย่อยแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นระวังจุดนี้ไว้ดีๆนะครับทีนี้วันนี้นะครับเทปสุดท้ายเนี่ยเราจะมาต่ออยู่2หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการย่อยอาหารเนาะในลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่ นะครับอย่างที่บอกไปว่าตัวของลำไส้เล็กเนี่ยเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหารครบ ทุกอย่างเนาะมีการย่อยอาหารมากที่สุดนะครับพอย่อยเสร็จก็จะถูกดูดซึมเนาะแล้วก็กากอาหารต่างๆก็จะถูกขับออกนะครับทางทวารหนักทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเรียน กระบวนการในการย่อยอาหารแล้วก็การดูดซึมน้ำกลับอะไรต่างๆกันเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะพูดถึงกระบวนการในการดูดซึมอาหารนะว่าคาร์โบไฮเดรตถูกย่อยแล้วดูดซึมอย่างไรนะครับโปรตีนถูกย่อยแล้วดูดซึมอย่างไรเนาะลิพิดถูกย่อยแล้วดูดซึมอย่างไรรวมถึงน้ำไขมันวิตามินอะไรนะวิตามินแร่ธาตุอะไรต่างๆนะครับก็จะพูดในหัวข้อนี้เนาะเรามาดูกันเลยนะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าบริเวณตัวของลำไส้เล็กเนี่ยนะครับมันเป็นบริเวณที่มีการย่อยอาหารมากที่สุดเนาะตัวของลำไส้เล็กเนี่ยเราถือว่าเป็นบริเวณของทางเดินอาหารนะครับรอบๆลำไส้เล็กอะลูกตัวของรอบๆลำไส้เล็กเนี่ยจะมีอวัยวะที่ช่วยในการย่อยอาหารนะครับก็คือมีพวกอะไรลูกตับเนาะตับอ่อนเนี่ยเราเรียกว่าอวัยวะในการย่อยอาหารอวัยวะช่วยย่อยอาหารกับ ลำไส้เล็กที่เป็นทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งอวัยวะที่ช่วยย่อยเนี่ยก็จะอยู่รอบๆตัวของลำไส้เล็กเนาะเรามาดูอวัยวะแรกกันนะครับ ก็คือตัวของถุงน้ำดีหรือว่า gallbladder เนาะตัวของถุงน้ำดีนะครับ มันก็จะเป็นบริเวณที่ทำหน้าที่ในการเก็บน้ำดีเนาะ ตับเนี่ยมันจะมีตับอยู่ตรงนี้ต้องไหมลูก ตับจะอยู่บริเวณนี้เนาะ ตับอยู่บริเวณนี้เนาะตับก็ทำหน้าที่ในการสร้างน้ำดีออกมานะครับ ตัวของน้ำดีเนาะก็จะไหลมารวมกัน ตรงบริเวณตับมันก็จะมีหลาย ๆ บริเวณที่สร้างน้ำดีใช่ไหมลูกน้ำดีแต่ละบริเวณก็จะไหลมารวมกันภายในท่อที่ชื่อว่า common hepatic duct คำว่า common นะลูกมันแปลว่าอะไรที่ใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นคำว่า common ที่ไหนแสดงว่าเป็นท่อเปิดร่วม เนาะคำว่า common เนี่ยแสดงให้เห็นถึงท่อเปิดร่วม แสดงว่ามันใช้ท่อเดียวกันนะครับในการเปิดมารวมแสดงว่ามันมีท่อย่อยๆ แล้วก็มารวมกันกลายเป็นท่อเดียวถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำดีที่ถูกสร้างจากตับเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกมาเนาะเสร็จแล้วมารวมกันที่ท่อแรกชื่อว่า common hepatic duct นะครับตัวของ common hepatic duct ก็จะส่งตัวของถุงตัวของน้ำดีเนี่ยนะครับไปที่ท่อถุงน้ำดี อาจารย์ใช้คำว่าท่อถุงน้ำดีเนาะท่อถุงน้ำดีใช้คำว่า cystic duct cystic duct ตรงนี้เป็นท่อที่ต่อ เป็นส่วนต้นเนาะของถุงน้ำดีเสร็จแล้ว ท่อถุงน้ำดีก็จะส่งน้ำดีไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีชื่อว่า gallbladder นะครับตรงบริเวณถุงน้ำดีเนี่ยลูกมันจะมีกระบวนการดูดน้ำออกเห็นไหม ตัวของถุงน้ำดีเนี่ยจะมีกระบวนการดูดน้ำออกทำให้น้ำดีที่ตับสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีความเข้มข้นสูงมาก ดังนั้นน้ำดีในตับจะมีความเข้มข้นสูง การที่มันมีความเข้มข้นสูงมันมีประโยชน์อย่างไรเนาะมันก็ทำให้กระบวนการย่อยอาหารในการย่อยไขมันเนี่ยย่อยได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะมันมีความเข้มข้นสูงถูกต้องไหมครับอ่ะทีนี้พอร่างกายของเรามันจะใช้ตัวของน้ำดีเนาะตัวของน้ำดีก็จะถูกส่งออกมาจากถุงน้ำดีนะครับผ่านมาทางท่อถุงน้ำดีแล้วก็มาที่ common bile duct ก็คือมารวมกันที่ท่อเปิดร่วมตรงนี้เนาะตัวท่อ bile duct ตรงนี้ก็จะเปิดเข้าไปที่ตัวของลำไส้เล็กเห็นไหมถ้าเราดู อันนี้คือลำไส้เล็กเนาะภาพตรงนี้คือลำไส้เล็ก รอบๆลำไส้เล็กก็จะมีอะไรลูกมีตับ มีตับอ่อนสีขาวๆตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มีถุงน้ำดีนะครับตัวถุงน้ำดีตรงนี้ก็จะถูกเข้ามาที่ท่อเปิดร่วมเนาะซึ่งท่อเปิดร่วมตรงนี้มันก็จะมีทั้ง ท่อที่มาจากตับอ่อนเห็นไหมมาจากถุงน้ำดีนะครับ แล้วก็เปิดเข้าที่ลำไส้เล็กทีนี้เรามาดูกันซิว่า แล้วเวลา ตัวของถุงน้ำดีตัวของน้ำดีมันจะเข้ามาที่ลำไส้เล็กเนี่ยนะครับ มันมีกระบวนการยังไงบ้างอ่ะก็เริ่มต้นเนาะเริ่มต้นจากการที่ตับนะครับ มีการสร้างน้ำดีเข้ามาเสร็จแล้วเห็นไหมน้ำดีก็จะถูกส่งมาที่ common hepatic duct ไปที่ cystic duct แล้วก็เก็บไว้ที่ gallbladder เนาะเก็บไว้ที่ gallbladder เพราะฉะนั้นลูกศรสีน้ำเงินนะลูกศรสีน้ำเงินเนาะมันเป็นทิศทางที่ตับมีการสร้างน้ำดีแล้วเอาไปเก็บไว้ที่ gallbladder เพราะฉะนั้นนอกจากหน้าที่ของถุงน้ำดีเนาะนอกจากที่หนึ่งคือมันมีเอาไว้เก็บน้ำดีแหละ หน้าที่ที่ 2 ของมันยังคืออะไรลูกมันยังทำให้น้ำดีของเรามันมีความเข้มข้นสูงขึ้นเนาะมันทำให้น้ำดีของเรามีความเข้มข้นสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น พอน้ำดีมันถูกไปเก็บไว้ตรงนี้แล้วตอนนี้ ตัวของอาหารตัวของอาหารมันมาที่ลำไส้เล็กละเมื่ออาหารมาที่ลำไส้เล็กเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะมีการหลั่งน้ำดีเนาะเป็นลูกศรสีแดงนะครับ ก็จะมีการหลั่งน้ำดีไปที่ลำไส้เล็กเพื่อที่จะตีอาจารย์ใช้คำว่าตีไขมันเพราะอะไร ตัวของน้ำดีไม่ได้ทำหน้าที่ในการย่อยไขมันถูกต้องไหมลูกแต่มันไปตีไขมันทำให้ไขมันกลายเป็นหยดเล็ก ๆ อาจารย์เลยใช้คำว่าตีไขมันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำดีทำหน้าที่ในการตีไขมันจากโมเลกุลใหญ่ๆ ให้กลายเป็นโมเลกุลเล็กๆเนาะทำให้ตัวของเอนไซม์เนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เข้ามาย่อยมันได้ง่ายขึ้นนะครับ เราดูตัวของลูกศรเราจะเห็นกระบวนการอย่างนี้ ตัวของลูกศรเนาะตัวของลูกศรตรงนี้นะครับ น้ำดีเนี่ยมันจะหลั่งออกมาจากตับเนาะมันจะหลั่งออกมาจากตับเสร็จแล้ว มันจะหลั่งออกมา2ทางนะครับ ทางแรกคือน้ำดีที่หลั่งออกมาจาก gallbladder เนาะก็คือเป็นถุงน้ำดีนะครับเห็นไหมถุงน้ำดีก็จะถูกกระตุ้นแล้วก็หลั่งออกมาจาก gallbladder ออกมาทางเข้ามาทาง common bile duct เนาะแล้วก็เข้าสู่ลำไส้เล็กนะครับ กับอีกทางหนึ่งเนาะตัวของน้ำดีเนี่ยก็จะถูกหลั่งออกมาจากตับโดยตรงนะครับถูกหลั่งออกมาจากตับโดยตรง เพราะฉะนั้นเมื่อตัวของลำไส้เล็กของเราเนี่ยมาถูกกระตุ้นเนาะน้ำดีจะออกมาจาก 2 บริเวณ บริเวณแรกคือมาจาก gallbladder นะครับก็คือมาจากถุงน้ำดี ส่วนบริเวณที่2เนี่ยจะมาจากตับโดยตรงเนาะเพราะฉะนั้น การที่มันมาจากตับโดยตรงเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปว่า ตัวถุงน้ำดีมันทำหน้าที่ทำให้น้ำดีของเรามันมีความเข้มข้นมากขึ้นเนาะน้ำดีจากตับเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นไม่ได้เท่ากับน้ำดีจากถุงน้ำดีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่มันก็มาช่วยเสริมกันเนาะทำให้ตัวของไขมันเนี่ยกลายเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวของไลเปสนะครับก็จะเข้ามา ทำปฏิกิริยาเนาะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวของถุงน้ำดี ทีนี้ตัวของน้ำดีนะครับที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หลักๆ ก็จะมีอยู่ 4 องค์ประกอบด้วยกันเนาะอันดับแรกคือ bile salt หรือว่าเกลือน้ำดีนะครับ หน้าที่ของมันนะลูกทำหน้าที่เป็นตัว emulsifier อันนี้เราน่าจะเคยได้ยินเนาะ ทำให้หน้าที่ของมันคือทำให้มันเป็น emulsifier ก็คือลดแรงตึงผิวของไขมันนะครับทำให้ตัวของไขมันเนี่ยแตกตัวเป็นหยดเล็กๆได้นะครับอ่ะทีนี้มันไปทำให้มันเป็น emulsifier ได้เป็นตัวประสานเนาะคำว่า emulsifier เนี่ยเป็นตัวประสานทำให้ตัวของไขมันสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำได้อย่างนี้ดีกว่านะครับ Bile salt จะทำหน้าที่เป็นตัวประสานเนาะทำให้ตัวของไขมันเนี่ยกลายเป็นหยดเล็กๆ และก็สามารถทำปฏิกิริยากับน้ำได้อ่ะทีนี้ตัวของเกลือน้ำดีที่มันหลั่งออกมานะครับ มันมีลักษณะอย่างไรเนาะ ตัวของน้ำดีที่มาเกาะตรงนี้นะครับ ตัวของน้ำดีที่มาเกาะตรงนี้หนึ่งมันจะทำให้ตัวของไขมันเนี่ยกลายเป็นหยดเล็ก ๆ แบบนี้ใช่ไหมครับสองนะครับตัว bile salt เนี่ยลูกมันจะมีอยู่ 2 ด้านคือเป็นด้านที่เป็น hydrophobic ก็คือเป็นด้านที่เกลียดน้ำเนาะไม่ชอบน้ำมันจะหันส่วนหัวที่ไม่ชอบน้ำเข้ามาที่ข้างในโมเลกุลของไขมัน นะครับ และเอาส่วนหัวอีกข้างหนึ่งที่มันชอบน้ำออกไป เพราะฉะนั้นจุดเขียวๆตรงนี้ลูกมันเป็นจุดของ bile duct bile salt ที่มันชอบน้ำเพราะฉะนั้น ตัวของส่วนที่มันชอบน้ำตรงนี้มันหันออกข้างนอกเห็นไหมมันจับกับส่วนของน้ำดีเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมลูก มันจับกับส่วนของน้ำดีเต็มไปหมดเลย การที่มันมีส่วนที่เป็น hydro เขาเรียกว่า hydrophilic เนาะ hydrophilic site ก็คือเป็นส่วนที่ชอบน้ำเนี่ยเกาะอยู่ตรงไขมันเนี่ยเต็มไปหมดเลย มันทำให้ตัวของน้ำดีของเราเนี่ยมันทำให้ตัวของไขมันของเราเนี่ยสามารถที่จะทำปฏิกิริยาโดยใช้น้ำเข้ามาร่วมได้ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่าเอนไซม์ในระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยมันเป็นเอนไซม์ที่ต้องใช้น้ำเข้ามาเกี่ยวข้องถูกต้องไหมมันเป็นพวก hydrolytic enzyme เนาะเพราะฉะนั้นการที่ตัวของน้ำดีนะครับ มันหันด้านที่ชอบน้ำออกมาเนาะแล้วก็ไปเกาะอยู่ตามหยดไขมันพวกนี้มันก็เลยทำให้ตัวของ เอนไซม์ไลเปสนะครับซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ต้องอาศัยน้ำเข้าไปร่วมในปฏิกิริยาเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลาย ตัวของไขมันเนาะให้กลายเป็นหน่วยที่เล็กกว่านี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน่วยที่เล็กกว่านี้ของไขมันคืออะไรนะครับสองนะลูกที่เป็นองค์ประกอบก็คือตัวของบิลิรูบินเนาะบิลิรูบินนะครับก็คืออันนี้เป็น bile pigment หน้าที่ของมันมีอย่างเดียวทำให้น้ำดีเป็นสีเหลืองปนน้ำตาลแค่นั้นเอง ซึ่งมันมาจากตัวของเม็ดเลือดแดงเนาะที่เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ก็กลายไปเป็น bile pigment ตรงนี้ก็ทำให้น้ำดีของเราออกมาเป็นสีเหลืองปนน้ำตาลดูจากสีอุจจาระของเรานะครับ ก็จะเป็น สีจากอุจจาระสีอุจจาระของเราเนี่ยมันเป็นสีที่มาจากตัวของ รงควัตถุในน้ำดีนะครับ ก็จะมีเลซิตินเนาะเป็นฟอสโฟลิปิดช่วยให้คอเลสเตอรอลจับตัว bile salt ได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็มีพวกคอเลสเตอรอลมีไอออนอื่นๆนะครับที่มารวมกันเนาะอันนี้ก็คือ ตัวของน้ำดีนะครับทีนี้ ตัวของบางทีเนาะเราน่าจะเคยได้ยินเรื่องของนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ อาจารย์ชวนคิดเนาะว่าตัวของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ อันดับแรกเลยนะลูกนิ่วในถุงน้ำดีมันอาจจะเกิดมาจากการที่เราดื่มน้ำน้อยเนาะมันทำให้ตัวของตะกอนไอออนต่างๆ หรือสารต่างๆ ในน้ำดีเนี่ยมันตกตะกอนแล้วก็กลายเป็นผลึกแข็งๆนะครับสองอาจจะเป็นคอเลสอาจจะกินอาหารพวกไขมันมากเกิน อันนี้ก็ทำให้เกิดนิ่วในถุงน้ำดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของน้ำดีเนี่ยมันเป็นคอเลสเตอรอลเห็นไหมลูกมันมีตัว ผสมมันมีส่วนประกอบของคอเลสเตอรอลอยู่ในน้ำดีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรากินคอเลสเตอรอลมากเกินไปนะครับคอเลสเตอรอลเหล่านี้มันก็อาจจะไปตกผลึกจับกลุ่มกันกลายเป็นก้อน ไขมันแข็งๆที่อยู่ในถุงน้ำดีได้เนาะซึ่งมันอาจจะไปอุดตันตรงท่อน้ำดีตรงนี้แล้วทำให้กระบวนการในการย่อยอาหารเนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยลงนะครับอันนี้คือน้ำดีที่สร้างจากตับเนาะถัดมานะครับเป็นอีกบริเวณหนึ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นอวัยวะในการช่วยย่อยเนาะนั่นก็คือตัวของตับอ่อนหรือว่าแพนครียสนะครับตัวของตับอ่อนเนี่ยลูกมันมีลักษณะเป็นทั้งต่อมมีท่อแล้วก็ต่อมไร้ท่ออยู่ในอวัยวะเดียวลักษณะของตับอ่อนถ้าเราจำของปลาที่เราผ่าได้เนาะเราจะเห็นว่าตัวของตับอ่อนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นเยื่อไขมันเล็กๆสีขาวๆเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยจะอธิบายลักษณะของตับอ่อนว่าตับอ่อนมันคือมีลักษณะคล้ายกับเนื้อเยื่อไขมัน เป็นแผ่นเล็กๆนะครับติดอยู่กับตัวของลำไส้เล็กมันจะอยู่กับลำไส้เล็กตรงนี้เลยเนาะมาอยู่ติดกับลำไส้เล็กตรงนี้เลยเป็นเยื่อไขมันเล็กๆเพราะฉะนั้นตอนที่เราทำแลบปลาเราจะเห็นว่าบางกลุ่มอ่ะมันจะเละไปเลยส่วนบางกลุ่มที่ฝีมือดีหน่อยตับอ่อนก็จะยังคงเหลืออยู่เพราะว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าตัวของตับอ่อนเนี่ยมันคือตัวของ fat body หรือว่าไขมันของปลาแล้วก็จะดึงออกแต่จริงๆแล้วอันนั้นคือส่วนของตับอ่อนนั่นเองนะครับในลักษณะของตับอ่อนที่เป็นสีขาวๆเนาะ มันก็จะมีรูเปิดร่วมอยู่ตรงนี้นะครับมีรูเปิดร่วมอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งมันก็จะทำหน้าที่ในการปล่อยตัวของ น้ำย่อยเนาะออกมาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของตับอ่อนที่มันจะช่วยในการย่อยอาหารเนี่ยก็คือตับอ่อนจะทำหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์นะครับออกมาช่วยในกระบวนการย่อยอาหารซึ่ง มันจะถูกปล่อยออกมาเนาะทางท่อที่เรียกว่า pancreatic duct pancreatic duct มันมาจากคำว่า pancreas อนุ duct ก็แปลว่าท่อเพราะฉะนั้น เอนไซม์ต่างๆจะถูกส่งมาตาม pancreatic duct เห็นไหมแล้วก็ปล่อยออกมานะครับเอนไซม์ต่างๆเนาะที่ถูกสร้างจากตับอ่อนเราจะเรียกว่า pancreatic juice เพราะฉะนั้นมีศัพท์มาแล้วนะ pancreatic juice หมายถึงเอนไซม์หรือสารต่างๆที่สร้างจากตับอ่อนซึ่งถูกปล่อยออกมาทาง pancreatic duct duct แปลว่าท่อเนาะปล่อยออกมาทางท่อ pancreatic นะครับอันนี้คือตัวของตับอ่อนเห็นไหมมันก็จะมีท่อเปิดร่วมตรงนี้ท่อหนึ่งเป็นท่อน้ำดีท่อหนึ่งเป็น pancreatic duct ตรงนี้นะครับก็จะถูกปล่อยออกมาแล้วก็เข้าสู่ตรงตัวของ ลำไส้เล็กซึ่งบริเวณลำไส้เล็กอยู่ตรงไหนมันก็คือบริเวณดูโอดีนัมเนาะเพราะฉะนั้นตัวของท่อของน้ำดีกับท่อของตับอ่อน มันจะมาปล่อยตรงดูโอดีนัมซึ่งเป็นลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับ อันนี้เรามาดู แบบ เขาเรียกว่าซูมเข้าไปเนาะว่าตัวของตับอ่อนที่อาจารย์บอกว่ามันมีทั้งบริเวณที่เป็นต่อมมีท่อกับต่อมไร้ท่อเนี่ยมันคืออะไรนะครับตรงบริเวณตับอ่อนของเรานะครับบริเวณแรกที่เป็นต่อมไร้ท่อก็คือเราเรียกบริเวณเซลล์นี้เนาะบริเวณเซลล์นี้เรียกว่า islets of Langerhans นะครับ islets of Langerhans เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เจอตอนม.6 เนาะมันเป็นต่อมไร้ท่อที่ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนอินซูลินกับกลูคากอนซึ่ง 2ฮอร์โมนเนี้ยเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลนะครับที่ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลเนาะอินซูลินทำให้น้ำตาลลดกลูคากอนทำให้น้ำตาลเพิ่มนะครับในกรณีที่ร่างกายขาดน้ำตาลกลูคากอนก็จะทำหน้าที่ในกรณีที่น้ำตาลในร่างกายมากเกินไปอินซูลินก็จะทำหน้าที่นะครับซึ่งตรงนี้ตัวของฮอร์โมนเหล่านี้มันจะถูกปล่อยเข้าตามกระแสเลือดแล้วก็ไปออกอวัยวะออกเป้าออกฤทธิ์ที่อวัยวะเป้าหมายซึ่งมันไม่มีท่อโดยตรงเราก็เลยเรียกว่าเป็นต่อมไร้ท่อแต่อีกต่อมนึงมันมีต่อมมีท่อนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์แล้วก็มีท่อเชื่อมออกมานะครับซึ่งท่อตัวนี้ก็จะมาเปิดเข้าที่ลำไส้เล็กส่วนต้นหรือว่าดูโอดีนัมนะครับเพราะฉะนั้นเอนไซม์หรือสารต่างๆมันก็จะไปตามท่อตรงนี้เราก็เรียกว่าต่อมมีท่อเนาะซึ่งตัวต่อมมีท่อนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างอันดับแรก ต่อมพอมันพูดถึงต่อมลูกเวลาเราพูดถึงต่อมเนาะต่อมจะมีลักษณะเป็นเนื้อเยื่อ ตัวของต่อมจะมีลักษณะเป็นเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นภายในเนื้อเยื่อก็จะมีเซลล์ใช่ไหมครับต่อมนี้เนาะก็จะมีเซลล์หลักๆอยู่2เซลล์เนาะคือ acinar cell ตัวของ acinar cell เนี่ยจะทำหน้าที่ในการหลั่งเอนไซม์แล้วก็โปรเอนไซม์ก็คือเอนไซม์ที่อาจจะพร้อมใช้งานเลยกับเอนไซม์ที่ยังไม่พร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับกับ duct cells duct cell ก็คือเซลล์บุท่ออันนี้จะทำหน้าที่ในการหลั่งไฮโดรเจนคาร์บอเนต ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยเพิ่ม pH ให้กับ ลำไส้เล็กส่วนต้นเนาะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเอนไซม์ในลำไส้เล็กส่วนต้นเนี่ยจะเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ได้ดีจะทำงานได้ดีเนาะในสภาวะที่เป็นเบสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการหลั่งไฮโดรเจนคาร์บอเนตซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเบสเนี่ยลงไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับเพื่อปรับตัวของสภาพความเป็นกรดเป็นเบสให้เอนไซม์สามารถที่จะทำงานได้เนาะอันนี้คือตัวของโครงสร้างของตับอ่อนเพราะฉะนั้นตรงตับอ่อนก็จะมีนอกจากมันหลั่งเอนไซม์แล้วเนาะก็หลั่งพวกไฮโดรเจนคาร์บอเนตด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูเอนไซม์นะครับที่หลั่งออกมาจากตัวของตับอ่อนมีอะไรบ้างมันมี2อันเห็นไหมมันมีตัวของโปรเอนไซม์กับตัว active enzyme คำว่าโปรเอนไซม์ก็คือเป็นเอนไซม์ที่หลั่งออกมาแล้วยังทำงานไม่ได้เนาะก็จะมีทริปซิโนเจน นะครับอันนี้ชื่อของโปรเอนไซม์เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะลูกทริปซิโนเจนคือชื่อของโปรเอนไซม์อะไรที่ลงท้ายด้วยเจนเจนเจนเนี่ยเนาะอย่างหรือว่าคำว่าโปรอยู่ข้างหน้าหรือมีคำว่าเจนต่อท้ายเนี่ยอันนี้แปลว่าโปรเอนไซม์คือเอนไซม์ที่ยังทำงานไม่ได้เนาะทริปซิโนเจนไคโมทริปซิโนเจนโปรคาร์บอกซีเปปทิเดสอันนี้เป็นโปรเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์ทั้ง3ตัวนี้เป็นเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนทั้งหมด จำนะทริปซิโนเจนไคโมทริปซิโนเจนโปรคาร์บอกซิเปปทิเดสพวกนี้เป็นโปรเอนไซม์ที่เมื่อเปลี่ยนสภาพเป็นเอนไซม์แล้วจะทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีนทั้งหมด นะครับ กับอีกอันนึงเนาะเป็น active enzyme ก็คือหลั่งออกมาแล้วสามารถทำงานได้เลย ก็จะมี amylase ย่อยแป้งเนาะ lipase ย่อยไขมัน แล้วก็ nuclease ย่อยพวกกรดนิวคลีอิกหรือสารพันธุกรรมต่างๆนะครับ อันนี้เป็น active enzyme ที่หลั่งออกมาจากตัวของตับอ่อนเนาะ amylase ย่อยแป้ง lipase ย่อยไขมัน nuclease ย่อยสารพันธุกรรม หรือว่ามันมาจากคำว่านิวคลีโอไทด์ลูก nuclease หรือนิวคลีโอไทด์นิวคลีโอไทด์คือส่วนย่อย ที่เล็กที่สุดของสารพันธุกรรมถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น nuclease ก็คือเป็นเอนไซม์ที่ย่อยนิวคลีโอไทด์นั่นเองเนาะอ่ะทีนี้อาจารย์ชวนคิดตรงนี้นิดนึงตัวของโปรเอนไซม์นะครับทริปซิโนเจนไคโมทริปซิโนเจนหรือว่า procarboxypeptidase เนี่ยเป็นโปรเอนไซม์ที่ทำหน้าที่เมื่อมันเปลี่ยนเป็นเอนไซม์เนาะมันจะทำหน้าที่การย่อยโปรตีน ทำไมตัวของเอนไซม์เหล่านี้มันถึงไม่ให้เป็น active enzyme เลยทำไมเมื่อปล่อยลงไปมันถึงยังต้องเป็นโปรเอนไซม์อยู่ เออใครตอบครูได้บ้าง อ่ะลองคิดด้วยตัวเอง ลองซิ เนื้อหนังมังสาเนาะอวัยวะต่างๆของเราล้วนประกอบขึ้นจากโปรตีน มันจะคล้ายๆกับตัวของ คล้ายๆกับตัวของกระเพาะอาหารเลยลูกที่เอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนปล่อยออกมาก็ยังเป็นโปรเอนไซม์อยู่มันเป็นเหตุผลเดียวกัน ก็คือ ถ้าเกิดเราปล่อยเอนไซม์เหล่านี้ออกมาแล้วให้มันทำงานเลย มันจะไปย่อยตัวเอง มันจะไปย่อยลำไส้เล็ก มันจะไปย่อยผนังของกระเพาะอาหารถูกต้องไหมดังนั้นเอนไซม์เหล่านี้ปล่อยออกมาอย่าให้พึ่งทำอะไรนะอย่ายังไม่ต้องทำงานนะ เดี๋ยวรอฉันกระตุ้นก่อน เพราะฉะนั้น โปรเอนไซม์เหล่านี้เพราะฉะนั้นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยโปรตีนเนี่ยมันมักจะเป็นเอนไซม์ที่ยังเป็นโปรเอนไซม์อยู่เพื่อรอการกระตุ้น เนาะถ้าเกิดว่ามันทำงานเลยมันจะไปทำลายเนื้อเยื่อบุต่างๆ ในกระเพาะอาหารในลำไส้เล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอาจจะทำให้เกิดแผลในอวัยวะนั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันต้องยังเป็นโปรเอนไซม์อยู่เนาะแล้วทีนี้มันจะทำงานยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อ่ะอันนี้เป็นแผนผังอันนี้ดูไว้นะครับสำคัญนะตัวของลำไส้ตัวของ เขาเรียกว่า ฮอร์โมนหรือเอนไซม์จากตับอ่อนอะไรเหล่านี้มันจะหลั่งออกมาเมื่อไหร่เนาะอันดับแรกนะครับ เราต้องรู้จักคำว่า acid chyme ก่อน acid chyme ตัวนี้มันคืออาหารที่มาจากกระเพาะอาหาร ทำไมมันถึงใช้คำว่า acid ลูกเพราะว่ากระเพาะอาหารมันมีความเป็นกรดถูกต้องไหม acid chyme มันคือก้อนอาหารที่มีความเป็นกรดสูง นะครับ เมื่อ acid chyme เนี่ย มันเข้ามาที่ลำไส้เล็กส่วนต้นหรือว่าดูโอดีนัมเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ผนังลำไส้เล็กเกิดการขยายตัว เนาะเกิดการขยายตัว สภาพของลำไส้เล็กส่วนต้นจะมีความเป็นกรดสูงขึ้น นะครับ สภาพของลำไส้เล็กส่วนต้นจะมีความเป็นกรดสูงขึ้น รวมถึงอาหารที่มาจากกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีไขมันและโปรตีนที่ถูกย่อยนะครับ ก็จะทำให้ความเข้มข้นภายในลำไส้เล็กเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง เนาะอันดับแรก acid chyme ทำให้ผนังลำไส้เล็กขยายตัว ความเป็นกรดในลำไส้เล็กสูงขึ้น มีความเข้มข้นของสารในลำไส้เล็กเปลี่ยน เนาะซึ่งพวกนี้มันก็จะส่งผลที่ดูโอดีนัมอย่างที่อาจารย์บอก ทีนี้พอลำไส้เล็กส่วนต้นหรือดูโอดีนัมเนี่ยได้รับการกระตุ้นจาก acid chyme เหล่านี้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวของดูโอดีนัมเนี่ยลูกมันก็จะทำให้ตัวของดูโอดีนัมเนี่ย เยื่อบุเนาะเยื่อบุลำไส้เล็กส่วนต้นเนี่ยหลั่งฮอร์โมนออกมา 2 อัน เนาะหลั่งฮอร์โมนออกมา 2 อันคือ secretin จำได้ไหม กับ CCK secretin กับ CCK นะครับ secretin กับ CCK ถ้ามันหลั่งออกมาตอนต้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะไปยับยั้งการทำงานของกระเพาะอาหารเนาะ ถ้าเราจำสไลด์นู่นได้ นะครับ secretin กับ CCK ทำหน้าที่ในการยับยั้งการทำงานของกระเพาะอาหารก็คือพวกเอนไซม์อะไรต่างๆ หยุดการทำงานจนกระเพาะอาหารหยุดการย่อยใช่ไหมครับ นอกจากที่มันจะไปยับยั้งการทำงานของกระเพาะอาหารแล้วนะครับ มันยังไปกระตุ้นทำให้ตัวของตับอ่อนเนี่ยลูกหลั่งไฮโดรเจนคาร์บอเนตออกมาเห็นไหม เพราะว่ามันมีความเป็นกรดเสร็จแล้วสั่ง secretin ออกมาลดความเป็นกรดซะ ตัวของความเข้มข้นของสารเปลี่ยน CCK ถูกหลั่งออกมาทำไปกระตุ้นตัวของตับ เนาะให้ ตับอ่อนนะครับ ให้หลั่งเอนไซม์กับหลั่งไปกระตุ้นที่ถุงน้ำดี ให้หลั่งน้ำดีออกมา เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ทุกอย่างมันจะถูกกระตุ้นด้วย acid chyme ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างมันจะถูกกระตุ้นด้วย acid chyme ทั้งหมด ดังนั้น พออาหารเข้ามาที่กระเพาะลำไส้เล็กส่วนต้น secretin ไปหลั่งไปทำให้ตัวของตับอ่อนหลั่งไฮโดรเจนคาร์บอเนตลดความเป็นกรดเนาะ CCK ไปกระตุ้นให้ตับอ่อนหลั่งเอนไซม์ต่างๆออกมา เพราะอาหารมาแล้วอาหารมาแล้วเธอเอนไซม์เธอออกมาได้แล้วนะครับถุงน้ำดีเข้าไปหลั่งน้ำดีไปกระตุ้นถุงน้ำดีให้หลั่งน้ำดีออกมานะครับ รวมถึง CCK กับ secretin ก็จะไปยับยั้งเอนไซม์ในกระเพาะอาหารไม่ให้ทำงานเนาะอันนี้คือการทำงานของ เป็นกลไกการควบคุมการหลั่งน้ำดี แล้วก็เอนไซม์จากตับอ่อนนะครับทีนี้เรามาดูส่วนของลำไส้เล็กนิดนึงนะว่าลำไส้เล็กของเราเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นกี่ส่วนบ้างเนาะลำไส้เล็กหลักๆ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะลูกส่วนแรกลำไส้เล็กส่วนต้นคือดูโอดีนัมนะครับลักษณะของมันจะเป็นรูปตัว C ตรงนี้เห็นไหม เนาะตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นตับอ่อน เนี่ยตับอ่อนส่วนของตับอยู่ตรงนี้เนาะมีน้ำดีแล้วก็มีกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตับอ่อน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของตับ ตับอ่อนแล้วก็กระเพาะเนาะลักษณะของมันจะเป็นรูปตัว C shape นะมีความยาวประมาณ 25 เซนนะครับ ถือว่าเป็นส่วนที่ มีความยาวน้อยที่สุดเนาะสั้นที่สุดนะครับของ ลำไส้เล็ก แต่ว่าเป็นส่วนที่มีการย่อยมากที่สุดเนาะทีนี้ถัดมาเป็นส่วนของเจจูนัมเป็นส่วนสีเขียวๆเนาะก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตร บริเวณนี้ลูกจะเป็นบริเวณที่มีการดูดซึมมากที่สุดนะครับ ดูดซึมน้ำตาลโปรตีนไขมันอะไรต่างๆ ที่มันเกิดจากการย่อยจากดูโอดีนัมมาแล้วเนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนที่มีความยาวมากที่สุดนะครับของลำไส้เล็กแล้วว่าเรียกว่าไอเลียม ซึ่งจะเป็นบริเวณที่ ที่เชื่อมติดกับลำไส้ใหญ่เนาะส่วนนี้ยาวประมาณถึง 3-4 เมตร ก็จะเป็นบริเวณที่มีการดูดซึมวิตามิน แล้วก็เกลือแร่นะครับ เพราะฉะนั้นดูโอดีนัมย่อยมากที่สุด เจจูนัมดูดซึมมากที่สุดเนาะไอเลียมอันนี้จะดูดซึมพวกวิตามินและเกลือแร่แล้วก็มีความยาวมากที่สุด ดังนั้นสั้นสุดคือดูโอดีนัมเนาะยาวสุดคือไอเลียมนะครับ ทีนี้ ตัวของลำไส้เล็กของเราเนี่ยลูกการที่มันขดกันอย่างเงี้ย มันไม่สามารถสูญเสียรูปร่างได้หรออาจารย์ทำไมบางทีถ้าเกิดว่ามันขดกันอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการ พันกันหรือเปล่าเนาะเพราะมันมีความยาวมากๆนะครับ ตัวของลำไส้เล็กของเรามันไม่มีโอกาสพันกัน เพราะมันมีเยื่อ ที่ยึดติดมันไว้นะครับ เราเรียกเยื่อนี้ว่า mesentery เนาะเนี่ยคือเยื่อเนี้ยใครที่เคยกินพวกไส้อ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน mesentery พวกนี้มันเป็นตัวที่ยึดทำให้ตัวของลำไส้เราเนี่ยมันไม่พันกัน แล้วก็ลำไส้มันก็จะเขาเรียกว่าแขวนเนาะ แขวนอยู่ที่ตำแหน่งเดิม เวลาเราเดินเนี่ยไส้มันก็จะไม่ไปกองกันที่ใดที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเยื่อที่เอาไว้แขวนอวัยวะ แล้วก็ยึดอวัยวะเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้เราเรียกว่า mesentery เนาะทีนี้นะครับอีกคำถามหนึ่งที่จะชวนเรา ไปก็คือ แล้วเพราะอะไรนะครับลำไส้เล็กเนี่ยถึงดูดซึมอาหารได้มากที่สุด อันนี้ฝากเป็นคำถามไว้นะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปอาจารย์จะพยายามแบ่งเป็นตอนสั้นๆเนาะอันนี้ตอนที่ 1 อาจารย์พูดถึงโครงสร้างลักษณะของอวัยวะช่วยย่อยไปแล้วรวมถึงโครงสร้างของ ลำไส้เล็กนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปอาจารย์จะมาชวนพวกเราดูเกี่ยวกับการดูดซึมบริเวณลำไส้เล็กกันเนาะว่ามันมีผลอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ